smmtv สถานีข่าวกีฬา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก รอบรั้วดิวิชั่น สอง ขอนำเสนอ กระรอกขาวเจ้าสนามร้อยเอ็ดยูไนเต็ด ที่ขณะนี้ครับ ลงแข่งขันในรอบสุดท้ายของลีกดิวิชั่น สอง หรือรอบแชมเปี้ยนลีก หวดไปแล้วทั้งสิ้น แปด เกม ชนะ สาม เสมอ สี่ และแพ้ หนึ่ง เกม ยิงได้ สิบ ประตู เสีย หก ประตู เก็บได้ สิบสาม คะแนน โดยแบ่งเป็นผลงานในการเล่นเป็นเจ้าบ้าน ห้า เกม ชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง ยิงได้ทั้งหมด หก ประตู เสีย สี่ ประตู และในการเล่นเป็นทีมเยือน สาม เกม ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง ยังไม่แพ้นอกบ้านเลย ยิงได้ทั้งหมด สี่ ประตู และเสีย สอง ประตู ทางด้าน สาม นัดล่าสุดของกระรอกขาวเจ้าสนาม เปิดบ้านชนะปัตตานี เอฟ ซี สอง ประตูต่อศูนย์ นัดต่อมาบุกไปเจ้ากับอยุธยามา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง และนัดล่าสุดครับ เปิดบ้านเอาชนะระยองยูไนเต็ด สอง ประตูต่อหนึ่ง ความพร้อมของทีมในตอนนี้ที่กำลังลุ้นตั๋วใบที่สองของสายจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามชมกันเลยครับ
สำหรับแมตช์ที่เราเจอพิษณุโลกเรื่องตัวผู้เล่น ที่ติดโทษแบนเราก็กลับมาได้แล้วก็ ก็ยังมีไมเคิลเมอร์เล่กลับมาจากทีมชาติที่ว่าน่าจะพร้อมสำหรับ แมตช์ที่เราจะไปเยือนพิษณุโลก ความมั่นใจก็ลึกๆนะเราคิดว่าเพราะว่าอย่างน้อยล่ะเด็กเด็กมีความมั่นใจสูงขึ้นแล้วก็ กำลังใจเขากำลังกลับมาคิดว่าคงไม่น่ามีปัญหาที่เราจะเก็บคะแนนออกจากพิษณุโลก ก็อยากเชิญชวนแฟนบอลร้อยเอ็ดให้กำลังใจทีมชุดนี้โดยหนึ่งนะเดินทางไปเชียร์ที่สนามแล้วก็สองดู แมตช์ ที่ที่มีการถ่ายทอดนะครับผม
โดยทาง smmtv จะถ่ายทอดสดในวันเสาร์ที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ครับ เป็นการแข่งขันกันระหว่าง ทีมขุนพลนเรศวร พิษณุโลก ที เอส วาย เอฟ ซี ทีมอันดับ ห้า ของตาราง เปิดบ้านพบกับกระรอกขาวเจ้าสนาม ร้อยเอ็ดยูไนเต็ด ทีมอันดับ สอง ของตาราง ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป สถิติในเกมแรก ร้อยเอ็ดเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับพิษณุโลกผู้มาเยือน ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ สำหรับการบุกเยือนครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต้องติดตามทางช่อง smmtv สำหรับรอบรั้วดิวิชั่น สอง ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ฐานบอลไทย รักและสามัคคีรวมใจกันไว้ เอ ไอ เอส เพื่อล้านคนไทย ร่วมกันก้าวให้ไกล จากวันนี้